รู้ไหมโพทิสคือใครยูคาริโอตแรกไง มีหลากหลาย ที่สุดเลย เซลล์เดียวหรือเซลล์มากมายโพทิสก็ยังไม่กลายเป็นเนื้อเยื่อ โปรดจำไว้ ไลโซโพดา ไลโซโพดา เช่นเอนทามีบาแยกออกไป มีเท้าเทียมไง แล้วโพทิสมันแยกยังไง เจ็ดกลุ่มเท่านั้น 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 มาจำกันไหมเธอ ไดโพโมดาดีดา ยูกลีโนซัว แอลวีโอตา สตามิโนไพเลสเนลจี สาหร่ายสีเขียว และไมซีโทซัว มาลองจำกันไหมว่าแต่ละกลุ่มมีอะไรกัน
ไดโพโมนาดิดา พาราบาสลา แต่นิวเคลียส ไลโบโซม ที่เดียในลำไส้คนไส้พวกไตรโคนิมฟา ไตรโคโมแนส คือกลุ่มนี้ ยูกินาทริพาโนโซมา พวกกิโนซัวเธอต้องรู้ ยูกินามีสามสีสังเคราะห์ด้วยแสง ทริพาโนโซมาเกิดโรคเหงาหลับเซซิมาที่คน แอลวิโอลัตตานี้มีช่องว่างเลยทุกคน ไดโนฟลาเจลแล้วเกิดเลือดทายที่ปลาวาฬไง ทอมเพลซา ที่พลาสโมเดียม เกิดโรคมาลาเรียในคนและสัตว์โดยยุงก้นปล่อง สุดท้ายในกลุ่มนี้ ซิลิเอตไง ใช้ซีเลียเคลื่อนไปพารามิเซียวอริเซลลาสตามิโนไฟ ไดแอมตอม สาหร่ายสีน้ำตาลเขียวพาดินาลามิไดดีครับไง ตาเสียงสีเขียว โคโลพาสโฟไฟ ลาเมื่อพวกสุดท้ายคือพลาสโมเดียมและเซลลูลา